นี่คือเรื่องราวหนึ่งทศวรรษของการขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง ที่พวกเราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ ปี 2552 ถือเป็นการเปิดตัวการทำงานและเรียนรู้ร่วมกันของกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.โดยสำนักสนับสนุนสุขภาวะชุมชนสำนัก 3 เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อน โดยแนวทางในการขับเคลื่อนใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งและมีแนวคิดให้อปท.ที่มีความเข้มแข็งทำหน้าที่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการสุขภาวะ 4 มิติหรือที่เรียกว่าแม่ข่ายทำหน้าที่ 4 อย่างคือ 1. พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ของตนเองให้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับผู้มาเรียนรู้ดูงานได้ 2. ทำหลักสูตรการเรียนรู้ให้กับผู้นำชุมชนท้องถิ่น 3. ให้คำแนะนำและร่วมลงมือปฏิบัติในพื้นที่ของเครือข่าย 4. พัฒนาระบบสนับสนุนการเรียนรู้ เช่น บ้านพักโฮมสเตย์ การจัดหาอาหารและยานพาหนะ โดยเริ่มที่เทศบาลตำบลปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นแห่งแรก จัดการเรียนรู้ให้แก่เครือข่ายจำนวน 60 แห่ง ปี 2553 นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง เมื่อรองศาสตราจารย์ดร.คณิษฐานันทบุตร ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชน หรือสวช.คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้นำเครื่องมือการเก็บข้อมูลที่เรียกว่า RECAP มาใช้ เพื่อการเก็บข้อมูลชุมชน เพื่อให้ชุมชนรู้จักและเข้าใจพื้นที่ตนเอง และเข้าถึงทุนทางสังคม และศักยภาพของพื้นที่
ตัวพื้นที่ที่เข้าร่วมในเครือข่ายของพวกเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของการที่จะทำให้เห็นผลกระทบของข้อมูล ว่าเมื่อทำข้อมูลเสร็จแล้วรู้จักตัวเองแล้วเนี่ยมันต้านไม่อยู่แล้ว เมื่อรู้จักตัวเอง ทุกคนที่รู้จักตัวเองได้นะคะ ก็จะต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองเสมอ มันทนไม่ได้ที่จะอยู่นิ่ง ทนไม่ได้ที่จะเห็นปัญหาอยู่ร่ำไป เพราะเรามองเห็นปัญหาอยู่มันก็ต้องหาวิธีแก้ อันนี้เหมือนกับ คนของพวกเราชุมชนของพวกเรามีศักยภาพที่จะแก้ปัญหาได้เองแล้วส่วนหนึ่ง ฉะนั้นข้อมูลจะช่วยทำให้เขามองเห็น ศักยภาพตัวเองแล้วก็แก้ปัญหาตัวเองได้ ถ้าดูทั้งสองอย่างเนี่ยเราว่า10 ปีเราก็ achievement คือความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างจะสูง
และในปีนี้ได้มีการตกผลึกทางความคิดที่ว่าชุมชนท้องถิ่นจะเข้มแข็งได้ 4 องค์กรหลักของแต่ละพื้นที่ต้องมีความเข้มแข็ง ชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งจึงจะตามมา ปี 2554 กระบวนการ RECAP ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ มีการตั้งศูนย์สนับสนุนวิชาการเพื่อการจัดการเครือข่ายภาค หรือสวพ.ฝึกอบรมให้นักวิชาการชุมชนท้องถิ่นใน 4 ภาค ให้มีหลักการทำข้อมูลพื้นฐาน 7 ด้าน ที่แสดงถึงศักยภาพของตำบล ได้แก่ 1. ข้อมูลทุนที่แสดงศักยภาพ 2. ข้อมูลการสื่อสาร 3. ข้อมูลการดูแลสุขภาพ 4. ข้อมูลประชากร 5. ข้อมูลสิ่งแวดล้อม 6. ข้อมูลเศรษฐกิจ 7. ข้อมูลการเมืองการปกครอง เริ่มมีการใช้โปรแกรมระบบฐานข้อมูลตำบล หรือที่เรียกว่า TechNap เป็นเครื่องมือส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชน ผ่านการจัดการข้อมูลพื้นฐานของตำบล และในปีนี้เองได้มีการจัดเวทีฟื้นพลังชุมชนท้องถิ่นสู่การอภิวัตประเทศไทยครั้งที่ 1 ด้วยแนวคิดหลักคือสร้างความเป็นธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ 3 มีนาคม 2555 เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ร่วมแสดงเจตจำนงที่จะขับเคลื่อนและรณรงค์ให้เกิดการปฏิบัติการของพื้นที่ใน 7 ประเด็นนโยบายสาธารณะ เพื่อสร้างประเทศให้น่าอยู่ ปี 2556 เริ่มมีการขับเคลื่อนงานเชิงประเด็นในหลายด้าน ในบทบาทของศูนย์สนับสนุนวิชาการขับเคลื่อนเฉพาะประเด็น หรือสวช และในปีนี้เองเป็นปีแห่งการสร้างคนพัฒนานักสร้างเสริมสุขภาวะชุมชน จนทำให้ปัจจุบันมีนักบริหารและแกนนำชุมชนกว่า 8,000 คน นักวิชาการชุมชนท้องถิ่นกว่า 10,000 คน นักจัดการข้อมูลกว่า 300,000 คน ในขณะที่การบริหารจัดการเครือข่ายได้เพิ่มจากระดับตำบลสู่ระดับจังหวัด ปี 2557 เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ ยังคงดำรงเจตจำนงที่จะขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสานต่อการทำงานเชิงประเด็น โดยตกลงร่วมกันที่จะสร้างและพัฒนานวัตกรรมจัดการปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ เช่นการควบคุมการบริโภคยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การดูแลผู้สูงอายุ โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง
อัตราการสูบบุหรี่ที่เราดูข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลภาพรวมของเครือข่ายในฐานข้อมูลเราเนี่ยอัตราการสูบบุหรี่เราอยู่ที่ 9% เองระดับชาติอยู่ที่ประมาณ 19 เพราะนั้นเนี่ย ในการทำงานของเครือข่ายเราเนี่ยเรื่องเหล้าบุหรี่จึงไม่เป็นเรื่องหนักใจเรื่องเหล้าบุหรี่เนี่ยพอเราเขาเริ่มต้นจากข้อมูลเนี่ยมันกลายเป็น เรื่องง่ายเขา เป้าเขาจะชัดคือมันไม่ได้ทำแบบรวมๆแล้วก็ไม่รู้ว่าสำเร็จอยู่ตรงไหน
และในปีนี้เองได้มีการเปลี่ยนชื่อเรียกศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการสุขภาวะชุมชน4มิติหรือแม่ข่าย มาเป็นศูนย์จัดการเครือข่ายสุขภาวะชุมชนหรือสจค.และมีการยกระดับศูนย์บูรณาการการดูแลสุขภาพชุมชนตำบลดอนแก้วขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยดอนแก้วสร้างสุข ปี 2558 เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ได้ปรับกระบวนการทำงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน 7 ประการ โดยหนึ่งในนั้นคือการยกระดับศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการสุขภาวะชุมชนให้ทำหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมเฉพาะด้านหรือที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยโดยในปีนี้นั้นได้มีการยกระดับศูนย์เรียนรู้เทศบาลตำบลอุโมงค์จังหวัดลำพูนให้เป็นมหาวิทยาลัยอุโมงค์สร้างพลเมือง ปี 2559 การทำงานเพื่อสานต่องานประเด็นบุหรี่และแอลกอฮอล์ที่เป็นนโยบายหลักของสสส.ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องได้มีการเริ่มแคมเปญเลิกสูบก็เจอสุขและลดเมาเพิ่มสุข ปลายปี 2559 คือช่วงเวลาแห่งความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศ ในปี 2560 เครือข่ายชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ซึ่งวางยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนตามแนวทางการพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาโดยตลอดจึงประกาศปณิธานอันแน่วแน่ที่จะเดินตามรอยพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสานต่อเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลัก พระราโชบายและหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 และรัชกาลปัจจุบันนำมาใช้เพื่อที่จะสร้างให้ชุมชนเข้มแข็ง ในประการแรกก็คือ ได้มีเป้าหมายเพื่อที่ให้คนในชุมชนเนี่ยได้ตระหนักและมีพฤติกรรม ในการดำรงชีวิตอย่าง พอประมาณ ในประการที่2ก็คือ คนในชุมชนจะ ตัดสินปัญหาตัดสินใจ โดยอาศัยหลักของเหตุและผล ซึ่ง หลักเหตุผลนี้ก็นำมาจากการที่คนในชุมชนเนี่ยได้นำข้อมูล TACNAP ข้อมูล RECAP จากการที่คนในชุมชนได้จัดเก็บข้อมูลเอง ได้ทำวิจัยชุมชนเองของตนเองเนี่ยแล้วก็จะนำมาการตัดสินใจว่า อะไรเป็นปัญหาของเขา เขาจะเข้าใจตัวเอง เขาจะเข้าถึงตัวเอง และเขาจะพัฒนาตัวเองตามปัจจัยที่เป็นสาเหตุของปัญหาอย่างแท้จริง
ปี 2561 เครือข่ายร่วมทบทวนปฏิบัติการของตนเองในช่วงที่ผ่านมาและสร้างรูปธรรมตามศาสตร์พระราชาโดยนำหลักเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและระเบิดจากข้างในมาใช้เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ปี 2562 คือปีแห่งการประกาศเจตนารมณ์สานพลังสร้างปัญญา พัฒนาเด็กปฐมวัย และประถมศึกษา เพื่อเสริมศักยภาพครูผู้ดูแลเด็ก และส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กในทุกด้าน รวมถึงดูแลสุขภาพอนามัยของเด็กๆ และในปีนี้ได้มีการยกระดับศูนย์จัดการเครือข่ายตำบลบ้านแฮดเป็นมหาวิทยาลัยบ้านแฮดสร้างความเท่าเทียม และเปิดตัวมหาวิทยาลัยปริก เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของภาคใต้ และเป็นแห่งที่ 4 ในการทำงานของแผนสุขภาวะชุมชน ตลอดหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ เติบใหญ่ เข้มแข็ง มีชุมชนสุขภาวะเกิดขึ้นกว่า 2,500 ชุมชน มีผู้คนเข้าร่วมขับเคลื่อนมากมาย หลากหลาย ไม่เพียงแต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ยังรวมถึงฝ่ายปกครองท้องที่ ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำชุมชน กลุ่มประชาสังคม พระสงฆ์ เยาวชน ที่ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นอาสาสมัคร รูปธรรมแห่งความสำเร็จเกิดขึ้นให้เห็นทั่วทั้งแผ่นดิน และเหนือสิ่งอื่นใด อุดมการณ์อันมุ่งมั่นที่จะสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ได้ลงหลักปักฐานบนหัวใจของพี่น้องเครือข่ายอีกนับล้านดวง ที่จะร่วมเดินหน้าสู่การสร้างเครือข่ายชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ในทศวรรษที่ 2